สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้สาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชาโพสต์ภาพแห่งความทรงจำหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นหนึ่งปีที่สุดแสนวิเศษของน้องเลยล่ะครับกับการขึ้นบ้านใหม่น้องแอ้มมีนำภาพแห่งความประทับใจและความทรงจำที่ดีที่ไม่เคยลืมพร้อมคำขอบคุณไว้ดังนี้หนึ่งปีแล้วกับบ้านหลังแรกของแอ้มค่ะดีใจและภูมิใจทุกครั้งที่มาได้ถึงทุกวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่คอยให้กำลังใจและ support ค่ะน้องมีภาพความประทับใจในวันขึ้นบ้านใหม่ของน้องมาให้ชมด้วยนะครับ ยิ่งดูก็ยิ่งคิดถึงวันเก่าๆจากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานก็ขอให้น้องแอ้มประสบความสำเร็จสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ